Daily Hugs สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
รักรอบที่ร้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ขอเธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ร้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด
โอ๊ยพอพอพอก่อนที่หูฉันจะเพี้ยนไปมากกว่านี้ เออว่าแต่อาทิตย์นี้เรื่องชมรมนี่ใครจะไปสมัครชมรมดนตรีกับฉันบ้าง
อุ๊ยแกฉันไม่อยากจะบอกเลยว่า ชมรมดนตรีอ่ะผู้ชายร้องนำอ่ะหล่อมากสาวๆเนี่ยเขากรี๊ดกันทั้งโรงเรียนเลยนะแก เห็นว่าปีเนี้ยเขารับสมัครนักร้องนำหญิงด้วยนะแก
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันอะเป็นนักร้องนำอยู่แล้ว เพราะว่าฉันอะเสียงดีอะอยากจะคุย
จ้าเอาดีๆนะแค่ขึ้นท่อนแรกมาเนี่ยเสียงก็เพี้ยนแล้วหรือเปล่าวะแก เฮ้ยหรือว่าคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
เรื่องแบบเนี้ยฉันไม่อยากจะพูดให้มันเปลืองน้ำลายหรอกนะนี่จ้าใบสมัครใครจะเอาก็รีบๆมาจ้ะ นี่ของฉัน
เอามานี่ของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
ฉัน
ไม่ฉันจะเอา
เอา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมดนตรีค่ะ ชมรมดนตรีนะคะคุณครูก็จะเป็นคนสอนเรามีการเรียนการสอนหลากหลายประเภททั้งดนตรีไทยดนตรีสากลคุณครูนะคะคิดว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่โรงเรียนของเราจะคัดเลือกนักร้องนำหญิงค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะแสดงฝีมือให้เต็มที่และครูคิดว่าปีนี้คุณครูใหญ่ของเราสนับสนุนนักเรียนอยากจะให้ไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่นครูหวังว่านักเรียน จะนำผลงานที่ดีนะคะมาเสนอและครูอยากเห็นนักร้องปีนี้ของเรา ติดหนึ่งในท็อปของจังหวัดด้วยค่ะ
เฮ้ยแก แกดูสามคนนั้นดิมาสมัครด้วยเหรอวะแกรู้ปะคนตรงกลางอ่ะเป็นถึงขั้นดาว TikTok เลยนะเว้ยส่วนอีกสองคนข้างๆนั้นน่ะนักเต้นเลยนะเว้ยแก
โอ๊ยแกจะไปกลัวอะไรมันวะใช่ปะเค้ก
เออ แกกลัวอะไรไม่เข้าเรื่อง ฉันนี่จะได้เป็นนักร้องนำอยู่แล้ว
เอาละค่ะนักเรียนถ้าใครสนใจสมัครเข้าชมรมของครูนะคะมาส่งใบสมัครที่โต๊ะของครูได้เลยเดี๋ยวครูจะคัดเลือกจากคลิปที่เด็กๆส่งมากันนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่กีวี่แกเห็นพวกห้องอื่นปะตอนที่ชมรมนะเขามองมาที่พวกเราแล้วก็ซุบซิบอะไรกันก็ไม่รู้เห็นแล้วไม่ชอบขี้หน้าเลยอะแก
แกก็คิดมากไปไหม กีวี่มันดังจะตาย พวกนั้นมันอาจจะเป็น เอฟ ซี กีวี่มันก็ได้
ฉันก็ไม่ทันได้มองหรอกแก มัวแต่คิดว่าจะหาคอนเทนต์อะไรอัดคลิปส่งครูดีอะ
เออฉันมีเพื่อนที่เรียนพิเศษด้วยอยู่นะเขาเรียนดนตรีด้วยเดี๋ยวเย็นเนี้ยเราลองไปถามคำปรึกษากับเขาดูดีไหม
อืม ก็ดีเหมือนกัน
ฉันว่าความคิดเมื่อกี้ก็ดีนะ เพราะว่าฉันกับสายไหมอะ ไม่ค่อยถนัดร้องเพลง ถ้าฉันกับสายไหมเต้นและแกเป็นคนร้องนำมากีวี่ ฉันว่านะคลิปเราต้องดีมากๆแน่ๆเลยเชื่อฉันดิ
เค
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 เอมิเอมิมานั่งตรงนี้สิเพราะเรามีเรื่องจะปรึกษาเธอพอดีเลยนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
มีเรื่องอะไรกันหรอ คือว่าพวกเราอยากในชมรมดนตรีว่าจะขอคำปรึกษาจากเธอเกี่ยวกับวิดีโอที่จะส่งคัดเลือกหน่อยได้ไหมอะ ได้สิ มีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้นะ
อืม ฉันคิดว่าฉันจะร้องเพลงของวงนิด้าเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังเป็นกระแส แล้วให้ใบเตยกับสายไหม ช่วยเต้น backup ให้ เธอว่าดีไหม จะได้ทั้งร้องแล้วก็ทั้งเต้นด้วย
นี่พวกแกอยู่ไหนกันเนี่ย มาเจอกันที่เดิมเลยนะ ฉันมีเรื่องจะมาเมาส์รับรองเรื่องเนี้ยเด็ดมาก เฮ้ย พวกแกมานี่มานี่
ไหนแกโทรมาหาฉันมีอะไร แต่ถ้าไม่เด็ดจริงนะ แกโดนฉันสองคนแน่
เออเออน่ารำคาญอะไหนไหนมีอะไรเล่ามาสิมีเรื่องอะไรของแก
ฉันรู้ละ ฉันจะแกล้งเป็นเพื่อนกับกีวี่มันดู เห็นว่าพวกนั้นจะใช้เพลงของนิด้าเลยนะเว้ยแก
โมนิด้า
เธอมาช้าเหมือนกันเหรอ เมื่อวานอ่ะ เราโทรคุยโทรศัพท์กับเพื่อน เห็นเพื่อนเราบอกว่า รู้จักใบเตยกับสายไหมด้วยนะ เราไม่รู้ว่าเราจะบอกเธอดีไหมอ่ะ
พูดมาเลยไม่ต้องเกรงใจหรอก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนในชมรมเดียวกัน
เพื่อนเธอบอกว่าเธออยากร้องนำใจจะขาด เลยเอาเธอไปนินทาให้เพื่อนเราฟังอ่ะ ดีนะที่เราสนิทกัน เพื่อนฉันเขาถึงได้มาเล่าให้ฉันฟังอ่ะ
มิน่าล่ะ ช่วงนี้สองคนนั้นถึงทำตัวแปลกๆ มาบอกว่าไม่ค่อยชอบเพื่อนกลุ่มเธอ ขอบใจมากนะจ๊ะจ๋า ต่อไปเราจะได้ระวังตัว ว่าแต่เธอหิวอะไรไหมเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
อืมฉันก็กำลังหิวอยู่พอดีเลย ขอบใจนะที่เลี้ยงเราไป
นี่เพื่อนใหม่ฉันจ๊ะจ๋า
อืม ดีจ๊ะจ๋า
วันก่อนเธอไปเจอใครมาไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังเลย
ก็วันนั้นครูเขายกเลิกสอนไง เราสองคนกำลังจะมาถึงอยู่แล้ว แต่เธอโทรไปบอกก่อน เราก็เลยไปหาเอมิกัน ยุ่งๆกันอยู่เลยไม่ได้บอกเธออะแล้วนี่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ว่าเธอไปแอบนัดคุยนินทาเลยฉันหรอ
เธอไปรู้มาจากไหน
จ๊ะจ๋าเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว
บ้าบอละ เธอจะเลือกเชื่อฉันที่คบมาตั้งนาน แต่เธอจะเลือกเชื่อจ๊ะจ๋าที่คบมาไม่กี่วัน
ฉันเลือกเชื่อจ๊ะจ๋า
นี่เหรอคือสิ่งที่เธอมาหาเรื่องฉัน ตลกสิ้นดี ไปเถอะเตย กีวี่เขาคงมีเพื่อนใหม่ละ
เพื่อนเธอคงโกรธฉันมากแน่ๆเลย ขอโทษนะกีวี่
ช่างมันเถอะเพื่อนอะไรกันทำอะไรไม่เคยจะบอกฉันเลย ไปไหนฉันก็เลี้ยงตลอดอะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมดนตรีเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูดีใจมากจะเป็นวันที่ครูจะประกาศผลว่านักเรียนคนไหนจะได้เป็นนักร้องนำของชมรมเราค่ะ ครูจะประกาศรายชื่อนักเรียนนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกดังนี้นะคะ คนแรกค่ะ เค้กค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คนต่อไปนะคะ ไข่มุกค่ะ และลำดับสุดท้ายครูแสดงความยินดีด้วยนะคะจ๊ะจ๋าค่ะ คลิปของหนูดีแล้วนะคะลูก แต่ครูคิดว่ามันยังขาดความคิดสร้างสรรค์ มันไม่มีทีมเวิร์คค่ะ แต่ทีมนี้ครูชอบมากนะคะ เพราะว่าของหนูมันมีการร้องและเต้น มันมีความสามัคคีกัน ครูชอบมากและคิดว่าคงจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆในชมรมนะคะ
พอใจเธอแล้วหรือยังล่ะกีวี่ เธอเลือกเชื่อเพื่อนใหม่ที่เพิ่งคบมาได้ไม่นาน แล้วพวกเราล่ะ เธอเคยเห็นพวกเราเป็นเพื่อนบ้างไหม
พอกันทีเถอะกีวี่ เราไปกันเถอะไหม ขอให้แกมีความสุขกับเพื่อนใหม่นะ
นี่มันอะไรกันจ๊ะจ๋าควรที่จะซื่อสัตย์ต่อกันไม่ใช่เหรอ แล้วที่เธอทำดีกับฉันล่ะ มันคืออะไร ไหนเธอบอกว่าใบเตยกับสายไหมเขาไม่ชอบฉันไง แล้วนี่มันคืออะไรฮะ ไหนเธอลองตอบฉันมาสิ
ก็เพราะว่าความหยิ่งทะนงในตัวเธอน่ะสิ เธอคิดว่าเธอเป็นคนรวย และเป็นคนดัง และทุกคนต้องมาตามใจเธองั้นเหรอ ขอโทษนะ ทุกอย่างมันเป็นแค่เกม
เลิศค่ะ